ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ที่นี่คือเครื่องมือพิสูจน์สำหรับนักเตะที่มีชื่อเสียง นับแล้วนับเล่าที่มีนักเตะราคาสูงย้ายเข้ามา สุดท้ายก็จบไม่สวย พรีเมียร์ลีกเป็นหนึ่งลีกที่พิสูจน์ว่าใครคือของจริง การแก้เกม นักเตะที่ดุดัน โค้ชระดับตำนาน อยู่ที่นี่กันหมด แต่มีอยู่หนึ่งคนที่ไม่สามารถเอาเขาลงได้ อายุที่มากขึ้น กาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ร่างกายและฟอร์มไม่เคยหยุดพัฒนา ตัวแบกขอเสนอ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ตัวแบกของลิเวอร์พูล ในช่วงทศวรรษหลังสุดไม่มีใครเกินกว่าซาลาห์อีกแล้ว ด้วยสถิติและการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ทุกรางวัล ทุกการยอมรับ นี่คือตัวแบกของลิเวอร์พูลจริงๆ กาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป โค้ชระดับตำนานที่ย้ายออก เพื่อนที่แยกทาง แต่เขายังพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ วินัยและโคตรวินัยที่เขามีทำให้เราเห็นถึงความสำเร็จที่เขาได้มา คนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ที่ทำประตูรวมทุกรายการอย่างน้อย 20 ลูกได้ถึง 7 ฤดูกาลติดต่อกัน 2017-2018 44 ประตูจากการลงเล่น 52 นัด ดาวซัลโวในฤดูกาล 2024-25 นี่คือตัวแบกของลิเวอร์พูลจริงๆ สิ่งเหล่านี้ที่ซาลาห์ได้มาไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญ ต้องย้อนกลับไปช่วงเวลาที่เขาเป็นเด็ก ซาลาห์เกิดในครอบครัวที่ยากจนไปถึงระดับปานกลาง การซ้อมฟุตบอลของเขาไม่ใช่เรื่องที่ง่าย เขาเกิดที่อียิปต์ของกรุงไคโร การเดินทางไปซ้อมฟุตบอลของเขาในสโมสรตอนนั้น ต้องนั่งรถไปกลับ 8 ชั่วโมง และต้องรับผิดชอบในการเรียนของตัวเองไปด้วย เป็นระยะเวลา 3-4 ปี ทำแบบนี้ซ้ำในช่วงอายุ 14 มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กที่จะทำแบบนี้ได้ครับ ในปี 2012 ซาลาห์ได้เซ็นสัญญากับสโมสรในสวิตเซอร์แลนด์ และนำพาสโมสรคว้าแชมป์ซุปเปอร์ลีก และได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของลีก จนไปติดตาเชลซีช่วงมูรินโญ่ตอนนั้น เห็นแววของซาลาห์และได้ดึงเข้ามาร่วมทีม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจให้กับเจ้าตัว แต่พรีเมียร์ลีกไม่ได้ง่ายสำหรับทุกคนเสมอไป ซาลาห์ลงเล่นไปทั้งหมด 19 นัด ยิงได้แค่ 2 ประตู ฟอร์มไม่ค่อยดี และถูกดันเป็นตัวสำรองเสมอ ชีวิตมันก็แบบนี้ ถ้าจังหวะมันไม่ใช่ ทำอะไรมันก็ไม่ถูก ซาลาห์ถูกปล่อยตัวให้กับฟิออเรนติน่าในลีกของอิตาลี การพัฒนาตัวของเจ้าตัวเป็นในทางที่ดี จนย้ายไปอยู่กับโรม่า ที่นี่คือสิ่งที่กำเนิดของซาลาห์ในฤดูกาล 2016-2017 เขาทำประตูได้ทั้งหมด 19 ประตูและ 13 แอสซิสต์ และได้รับเลือกเป็นผู้เล่นแห่งปี จุดกำเนิดของก๊อตลิเวอร์พูลใกล้เข้ามาแล้ว ซาลาห์กลับสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ในฤดูกาล 2017-18 โดยมีเจอร์เก้นคล็อปเป็นกุนซือ จังหวะอะไรมันจะลงตัวขนาดนั้น กุนซือระดับตำนาน นักเตะระดับเวิลด์คลาสมาเจอกัน ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นมาครองแชมป์ได้จนถึงทุกวันนี้ สถิติของซาลาห์ในฤดูกาลแรก ยิงไปทั้งหมด 32 ประตู สร้างสถิติในการลงเล่นที่ยิงประตูได้มากที่สุดไปถึง 38 เกม ได้รับรางวัลรองเท้าทองคำในฐานะดาวซัลโว และในฤดูกาล 18-19 ยิงไปทั้งหมด 44 ประตู ในการลงเล่นทุกรายการ ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีก คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2019 ซาลาห์ยังคงเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2019-20 ยิงไปทั้งหมด 19 ประตูและ 10 แอสซิสต์ และช่วยให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2024-25 เป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีก นับเป็นว่าตลอดที่เขาย้ายมา มีโอกาสลุ้นดาวซัลโวตลอดทุกฤดูกาล นี่คือตัวแบกของลิเวอร์พูลจริงๆ ซาลาห์ได้แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่า world class เป็นแบบไหน ในการลงเล่นและจบสกอร์อย่างสม่ำเสมอ เจ้าตัวไม่ใช่แค่ฝึกซ้อมในสนาม กล้ามเนื้อ ความคิด ทัศนคติก็ต้องฝึกด้วย ซาลาห์ได้ออกมาบอกว่าช่วงเวลาที่เขาตื่นนอน เขาจะหามุมเงียบๆ และนั่งสมาธิทุกวันเพื่อฝึกจิตใจ ในการควบคุมอาหารไม่ต้องพูดถึง มียิมส่วนตัวที่บ้าน ฝึกแบบนี้ทุกๆวัน สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นแล้วว่ามันเป็นแบบไหน รอติดตามในฤดูกาลนี้ว่าซาลาห์จะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้แค่ไหน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ก็อดแห่งลิเวอร์พูล